วันหยุดเข้าสวนจ้ามาชมสวนที่บ้านคุณแม่สามีจ้า นี่เลยโอ้โหนี่เลยนะคะ มะเขือเทศลูกโตโตดกดกเลยนะคะโอ้โหนี่เขายังโตไม่เต็มที่นะคะเนี่ยโอ้โหดู สุดยอดไปเลยจ้า แล้วก็สี่จ้าโอ้โหเยอะจริงเลยสุกพร้อมกันนี่จะกินไม่ไหวเลยนะจ๊ะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปชม ดอกกระหล่ำฝีมือการปลูกของคุณแม่สามีกันเลยจ้า นี่เลยจ้านี่คือกระดอกกระหล่ำฝีมือของคุณแม่สามีนะคะ โอ้โห ซ้อนกันอยู่สองดอกเลยจ้ะนี่ ใต้ใบนี้เนาะใต้ใบนี้แท่งแทงหนึ่งดอกแท่งแทงหนึ่งดอกจ้า อันนี้ก็ยังเป็นดอกน้อยๆอยู่นะจ๊ะนี่เขาก็จะโตได้กว่านี้อีก นี่ก็ยิงดอกจ้า อันนี้ก็ดอกเบบีดอกเล็กๆน้อยๆความสุขของคนปลูกผักจ้า อันนี้เป็นกะหล่ำของเรานะจ๊ะ นี่เลยจ้านี่เลยกะหล่ำหัวใจ กำลังเข้าหัวแน่นๆเลยจ้า ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น คุณแม่สามีเพาะ ต้นมะละกอฮอลแลนด์ไว้นะจ๊ะก็จะใส่ถ้วยแก้วเก่าๆที่เรา กินน้ำหวาน น้ำปั่นเราก็จะเอามาทำแบบนี้นะจ๊ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมะละกอที่ คุณพ่อสามีทำการขยายพันธุ์ไว้นะจ๊ะ จะสังเกตว่า รากเขาเริ่ม ออกมาแล้วนะคะเป็นสีขาวแสดงว่า ประสบความสำเร็จในการขยายพันธุ์แบบกิ่งตอนนะคะมะละกอกิ่งตอนจ้า เดี๋ยวจะพามาดูมะเขือเทศที่พากับคุณสามีปลูกไว้นะคะแต่ว่าปลูกลงในถุงเพาะชำนะคะไปดูกันเลยจ้า นี่เลยค่ะนี่เขาเริ่มสุกแล้วนะคะเนี่ย นี่เลยค่ะนี่ก็คือฝีมือการปลูก มะเขือเทศ ลงในกระถางจ้า อันนี้จะเป็นลูกใหญ่นะคะ นี่ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศราชินีจ้า ลูกน้อยๆ แบบนี้ทานสดก็อร่อยนะจ๊ะ จิ้มพริกกับเกลือก็อร่อย หรือว่าทานเปล่าๆก็อร่อยนะจ๊ะ นี่เลย กำลังออกดอก กำลังออกดอกออกผล นี่เลยจ้า มีความสุขเนอะสำหรับคนปลูกผักจ้า วันหยุดก็เข้าสวนกันไปนะคะ คลิปนี้เท่านี้กันนะคะ บ๊ายบาย